น่ากินมาก แค่นี้ก็น้ำลายไหลแล้วนะคะ สมคำล่ำลือ สมแล้วที่เป็นที่ฝากท้องของเพนนี Four Seasons ร้านเป็ดในตำนานแห่งเกาะอังกฤษ มีสาขาที่เมืองไทยด้วยนะคะ แต่ที่นี่เป็นสาขา original เปิดมา สี่สิบ กว่าปีแล้ว จะหน้าตาเป็นอย่างไร จะอร่อยขนาดไหน ตามเพนนีมาดูได้ในคลิปนี้อร่อยลอนดอนค่ะ สงสัยกันไหมคะว่าทำไมร้านดังแต่ไม่มีคิวเลย ก็เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาเกือบสี่ทุ่มอะค่ะและไม่มีคนตามมาดูกันได้เลยว่าอาหารที่เชฟสั่งประจำที่ร้านเป็ดในตำนานคืออะไร ร้านเป็ดที่ดังที่สุดในใจคนไทยนะคะ Four Seasons Duck เป็นร้านที่เพนนีฝากท้องไว้ประจำนะคะ ต้องมีติดตู้ไว้ตอนกลางคืน เลิกงานดึกๆนะคะ หรือว่าวันอาทิตย์เย็นขี้เกียจออกจากบ้านนะคะ อบเป็ดโฟเนี่ยค่ะในในเตาอบแล้วก็กินที่บ้าน เป็ดอบทั้งตัว สามสิบห้า ปอนด์แปดสิบ ครึ่งตัว ยี่สิบสอง ปอนด์แปดสิบ พอชั่นหนึ่ง สิบเก้า ปอนด์ห้าสิบ นะคะ หมูแดง สิบห้า ปอนด์ยี่สิบ เมืองไทยไม่รู้เท่าไหร่นะคะ เราไปคูณกันเอาเอง ตอนนี้เงินปอนด์สี่สิบหก บาทค่ะ กินเป็ดแพงขึ้นนิดนึงนะคะ มี lobster ด้วย แต่เดี๋ยววันนี้เราจะไม่ไม่สั่ง lobster นะคะ เพราะว่าวันนี้เราตั้งใจจะมากินเป็ด ก็สำหรับคนที่ไม่ชอบเป็ด Four Seasons อย่างอื่นก็อร่อยนะคะ เพนนีก็ทานมาหมดแล้ว อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เพนนีชอบสั่งที่ไม่ใช่เป็ดนะคะ ก็เป็นปลาหมึก อันนี้ก็เป็น Salt and Pepper Squid นะคะ อร่อยมาก ความจริงทำเองก็ได้ แต่ก็ขี้เกียจนะคะ อร่อยมาก ก็เป็นปลาหมึกเขาเอามาบั้งเนาะ แล้วก็ไป deep fry คลุกในแป้งนิดนึง deep fry ก่อน แล้วก็ไปเหมือนไปคั่วกับพริก พริกเกลือ อร่อยชอบมาก แล้วก็ผักนะคะ เป็นโต้เหมี่ยว โต้เหมี่ยวก็หาเมืองไทยยากนะคะ ก็เลยกินที่นี่เป็นโต้เหมี่ยวกับ garlic ผัดกระเทียมนะคะ วันนี้ก็เป็นข้าวสวยนะคะ ไม่ได้สั่งแค่เป็ดอย่างเดียวนะคะ เราสั่งชุด combination สามอย่างนะคะ ก็คือหมูแดง หมูกรอบ แล้วก็เป็ดย่างนะคะ ยี่สิบ ปอนด์เจ็ดสิบเพนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ นี่นะคะ สามอย่าง mix รวมกันมาแล้ว มีข้างบนเป็นเป็ดนะคะ ข้างล่างก็เป็นนี่หมูสามชั้น แล้วก็มีหมูแดงอยู่ตรงนี้ ยี่สิบ ปอนด์เจ็ดสิบนะคะ มีข้าวมาแบบ ดูดีไหม ไม่เหมือนร้านอาหารจีน นี่นะคะ หมูแดง หมูกรอบ อันนี้เป็นเป็ดนะคะ อยู่ด้านบน น่ากินมาก มีน้ำราดมาด้วยนะคะ โอ้โห แค่นี้ก็น้ำลายไหลแล้วนะคะ แล้วก็ผักโปรดของเพนนีนะคะ โต้เหมี่ยว ชอบมากๆนะคะ โต้เหมี่ยวจริงๆมันเป็น seasonal vegetable นะคะ บางฤดูก็ไม่มีนะคะ แต่ตอนนี้เรามาเรามีก็ดีใจมากนะคะ เดี๋ยวจะกินให้หมดนะคะ พอชั่นหนึ่งก็ใหญ่เหมือนกันเนาะ สำหรับคนที่ไม่ชอบเป็ดนะคะ เราก็มีปลาหมึกนะคะ เป็นปลาหมึก เขาเรียกว่า salt and pepper squid นะคะ เขาก็เอาปลาหมึกเนี่ยไปบั้งนะคะ แล้วก็คลุกแป้ง แล้วก็ deep fry เอาไปทอดก่อนนะคะ มันก็จะกรอบ แล้วก็ไปคั่วในเนี่ย พริกเกลือนะคะ นี่คลุกมากับพริกเกลือแบบนี้นะคะ มันอร่อยมากอะค่ะ ขอกินก่อนเลยได้ไหม มันเค็มๆ ปลาหมึกเด้งๆ ไม่เหนียวนะคะ แล้วก็ไม่เผ็ด ไม่เผ็ดเลยนะคะ เห็นพริกอย่างนี้ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะเพนนีก็ทานเผ็ดไม่เก่ง เอาจริงๆกินได้หมดจานนะคะ สบายมาก แล้วก็เครื่องเคียงของเขามีนะคะ มีพริกดอง อันนี้ก็เป็น chili oil นะคะ อันนี้ก็เป็นซอสพริก แล้วแต่ใครจะชอบจิ้มนะคะ แต่เพนนีไม่จิ้มค่ะ เพราะว่าทุกอย่างอร่อยอยู่แล้วนะคะ อันนี้เป็นแบบมื้อเร็วๆด่วนๆนะคะ ถ้าเพนนีหิวแล้วก็อยากได้อะไรง่ายๆนะคะ Four Seasons นะคะ ตอบโจทย์ มาดึกเท่าไหร่ก็เปิดนะคะ อืม จะบอกว่าเป็ดเนี่ยมันมีมันอยู่ข้างใต้ผิวผิวหนัง แต่ว่ามันแบบหวานมันอะสมชื่อ คือมันมันหวานนะคะ ทานเข้าไปแล้วไม่ได้รู้สึกว่าเรากินมันอะ แล้วมันมันก็ไม่ได้เยอะมากด้วยนะคะ กินได้ทั้งชิ้นแบบไม่ต้องมาแบ่งมันทิ้งอะ สุดยอด ข้าวที่นี่ก็เป็นข้าวแบบ เราพูดเรื่องข้าวกับคนไทยเนาะ อาจจะเหมือนข้าวไชน่าทาวน์ค่ะ มันก็จะแบบเป็นก้อนๆนิดหน่อยนะคะ อาจจะสู้ข้าวบ้านเราไม่ได้เนาะ แต่ว่าพวกนี้ก็ทำให้ลืมทุกสิ่งนะคะ เพราะฉะนั้น Four Seasons Duck นะคะ ฝากท้องไว้ได้ หรือใครไม่ชอบข้าวก้อนๆนะคะ สั่งข้าวผัดก็ได้ ข้าวผัดก็อร่อย เพนนีชอบกินไอ้นี่หยางเฉา fried rice มันเป็นข้าวผัดใส่กับเอ่อกุนเชียง อร่อยมาก แต่วันนี้เรารู้สึกว่าเราอยากกินข้าวเปล่า เพราะเราอยากได้รสพวกนี้เต็มๆนะคะ นี่หมูกรอบ เขาจะหั่นมาให้ชิ้นบางๆอย่างนี้นะคะ ไม่เหมือนเมืองไทยเนาะ เมืองไทยชอบหั่นหนาๆหน่อย ก็จะมีเนี่ยมันค่อนข้างชัด เพนนีมั่นใจนะคะว่ามันต้องอร่อย เพราะฉะนั้นมันเพนนีก็จะกิน สมคำล่ำลือ สมแล้วที่เป็นที่ฝากท้องของเพนนีหมูแดงเนี่ยนะคะ เขาหั่นเป็นชิ้นมาให้เลยเห็นไหม ทานง่ายนะคะ แล้วก็ไม่หนาด้วย ไม่แข็ง ยังอุ่นๆอยู่ หมูแดงโอเคค่ะ อาจจะไม่ใช่สุดยอดของหมูแดง แต่ว่าจานรวมมันก็จะได้ได้ทานหลายอย่างนะคะ ก็เลยชอบสั่ง น้ำราดเป็ดโฟที่นี่นะคะ เพนนีรู้สึกว่ามันต่างกับเมืองไทยตรงที่ว่ารสชาติมันกลมกล่อม แล้วก็มันจะออกหวานกว่า แต่ว่ามันหวานแบบกลมกล่อม ให้แทบจะเป็นซุปยังจะกินไหวเลยนะคะ อันนี้ว่าน้ำมันอร่อย มันไม่ข้นๆนะคะ น้ำราดที่นี่มันจะไม่ข้นๆนะเพนนีรู้สึกว่าน้ำที่เมืองไทยมันข้นๆเพนนีชอบน้ำแบบนี้มากกว่ารู้สึกมันคล่องคอกินง่ายกว่าเวลาราดกับข้าวนะคะแล้วมันก็จะหวานกลมกล่อมแล้วก็ใครที่เคยกินเป็ดร้านกำทองข้างๆนะคะร้านที่อยู่ถนนเส้นเดียวกัน Queensway นะคะอันนั้นจะน้ำเค็มๆกว่าแต่เป็ดเขาก็อร่อยเหมือนกันอยู่ที่ว่าชอบค่ายไหนนะคะเราไม่เลือกนะคะเพราะว่ามันอร่อยเหมือนกันแต่อร่อยคนละอย่างค่ะโต้วเหมี่ยวนะคะเพนนีรู้จักโต้วเหมี่ยวครั้งแรกคือตอนไปอเมริกานะคะเพราะว่าก็ไปไชน่าทาวน์เหมือนกันแล้วเขาก็บอกว่ามีโต้วเหมี่ยวและหลังจากนั้นเราก็เลยตกหลุมรักมันแล้วก็สั่งมันจนถึงทุกวันนี้นะคะมันอร่อยมากส่วนใหญ่เพนนีจะผัดกับ garlic นะคะผัดกระเทียมนะคะก็จะเค็มๆนิดนึงผักไม่เหนียวแล้วก็ไม่ขมมีความเป็นผักอะแต่ว่าไม่ได้แบบเหม็นเขียวหรืออะไรอะอร่อยชอบมากค่ะคล้ายๆไอ้เนี่ยผักขมแบบใบเล็กๆอะ young spinach อะค่ะอันใบเล็กๆทานเสร็จแล้วนะคะที่ไชน่าทาวน์นะคะหรือร้านอาหารจีนทุกร้านนะคะที่อังกฤษจะให้เป็นส้มนะคะแทนที่จะเป็น Fortune Cookie นะคะถ้ากินที่อเมริกาเขาจะให้ Fortune Cookie แต่ถ้าทานอาหารจีนที่อังกฤษเขาจะให้เป็นส้มแทนแล้วก็ให้ตลอดปีด้วยนะคะแปลกมากนะคะส้มที่นี่เดี๋ยวลองให้ดูมันหวานทุกครั้งหวานทั้งปีไม่รู้ไปซื้อจากไหนนะคะลอนดอนยังมีของอร่อยอีกเยอะอย่าลืมกดติดตามเชฟเพนนีนะคะถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ